เอา
อ่ะเข้ามาอ่ะสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวนำกัน ผัดหมูใส่ผักเบบี้ซอย
มาเด้อจ้า สบายดีสวัสดีพี่น้อง กินจานขัวจานบางอย่างเด้อขัวพัดใส่ซี้นหมูคือเก่าหั่นล่ะกินหยังกะแก้วไปกับมาซี้นหมูคือเก่า
เอ่อ นี่ก็ออกไปลกหญ้าสวนบ่ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่ง
มันอยากได้อยากได้รถ
รถหลายโพดพ่อแม่พี่น้องแดน
ไม้มันก็บ่ทันได้ซื้อไม้ไม้ต้นแตกละไม้ต้นเหียนนอันหนึ่งนะหัก
ขอบใจเด้อผู้ที่เตือนเข้ามาว่าห้ามบ่อย่ากินหลายเด้อ <laughs> ก็แม่นอยู่ดอกขอขอบมุกขอบใจ
บ่แม่นตีเตือนสติเฮา
อืมเตือนสติก็ดีเฮากะระวังเนาะ
<laughs> ระวังจานมันใหญ่
อืม ระวังจานบางไหนใหญ่แล้วพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ได้มันจำเป็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ระวังอยู่นั่นแหละจะเฮ็ดจังได
ก็มัน กินมันก็โอเคอยู่ มันก็บ่ได้เป็นหยังเฮ็ดงานอยู่
อืมก็โอเคอยู่ก็บ่ได้เป็นหยังเดะ
เป็นอยู่เบาหวานน่ะ
อืม
เอาลงมือลงมือ
ขอบมกขอบใจที่เตือนเข้ามาก็มันเป็นบทเรียนอันหนึ่ง มันยังมีความเป็นห่วงเป็นใยกัน
บอกบ่เป็น
อืม
<laughs> ขอบมุกขอบใจที่อัน อันมีนมาบอกพี่น้องเดี๋ยวว่าบ่กินข้าวหลายให้ระวัดระวังกินหน่อยๆโอเค แต่แต่เราก็โอเคแล้วปกติอยู่มันก็บ่ได้เป็นหยัง
ก็บ่ก็ก็บ่ได้สู้เป็นหยังดอกพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวนี้แต่ก่อนเริ่มเป็นใหม่ๆโอ้บ่จักหยังเลยจักมันขึ้นจักมันลง เครื่องแทสก็บ่มีโอ้ยว่าจะ
บ่ฮู้
อืมบ่ฮู้ดีได้ครั้งแรกพ่อแม่พี่น้อง
มาใหม่
จักสิตายเมื่อใดนอนอยู่กำลังเทื่อมันโลนะพ่อแม่พี่น้องลุกมาก็เมื่อยหันใจวาบวาบเลยคือเฮาคือปลาสิตายนะว่าแบบนั้นซะแต่ว่าหาน้ำจูดน้ำยังกินกับคืนคืนมาบาดนี้โอ้ว่าบ่มีลูกบ่มีเมียเบิ่งโอ้ตายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เตือนแต่นั้นเข้ามาเตือนสติกะ
มีนมาบอก
เมนมาบอกก็ขอบมกขอบใจเด้อรุ่นโอเวอร์โซเพิ่นก็ยังเป็นห่วงเป็นใยกัน คนลาวด้วยกันบ่ปะบ่ทิ่มกัน ขอขอบมกขอบใจ
มันบ่ได้เป็นหยังดอกหมอเขาก็ว่าบ่ได้เป็นหยังมันโอเคแล้ว
อืม
มันปกติ เป็นอยู่ว่าหวานนั่นแล้วเด่นบ่บ่ตกใจปานใดตอนนี้บ่คือตอนนั้น
โอ
ตอนนั้นเราเป็นมาตอนสามสิบสี่สิบปีนี่โอ้โตโตโตเราเป็นนัก
้ อืม บ่
แต่ก็บ่ฮู้อีก
บ่จักแนวสิเฮ็ดพ่อแม่พี่น้องครั้งแรกนะเป็นอยู่โรงงานพุ่นนะหมู่โซมโซมขึ้นมาไปหาเนิร์ดโอ้ เกือบสิย่างบ่ได้มันหนักปัดกระโตนี่
เท่าใดก็ จักร้อยก็
มันลบศูนย์บ่ได้
อืมเลือดดงอันนั้นบ่แม่นเบาหวาน
อืม กานั้นละเบาหวานเฮาบ่ได้กินอันนั้น
ถือเขาปันเดียว
อืมมีหมู่โซมขึ้นมาโอ้ว่า
บกศูนย์นั่นแปลว่าจะบ่มีเลือดแล้ว
อืม เกือบตาย
บ่แม่นเบาหวานไดอะบีตีส
สาวหันใจวับๆพ่อแม่พี่น้อง
อืมมันเป็นเบาหวานไข้แน่น้อยหนึ่งใครได้เป็นอันแบบไดอะบีตีนั่นน่ะน่ะอันตราย แบบว่ามันบ่เดือดเดือดบ่ส่งขึ้นสมองเลยเป็นสโตรก
แต่จะปะขมเด้อพ่อแม่พี่น้อง น้ำเกลือข้าวห่อคือถ้าบ่มีเกลือข้าวห่อก็น้ำผักกระเดาต้มใส่ตุกเนี่ยมีตลอดอันนั้นในตู้เย็นกินตามมั่วๆเลย กินรสจอกน้อยๆเห็นมันยังยังบ่แจ้งข้าก็กินอีกเออกินว่าโอ้ตาแจ้งแล้วก็เศร้ากิน
บ่ได้กินข้าวมื้อเว้นพี่น้องหิวมันบ่ได้เว้าอิหยังไผเนาะ
หิวแห้งเนาะ
หิวแฮงกินข้าวกินแฮมเบอร์เกอร์ก้อนหนึ่งแล้วมันอยากข้าวแฮงอะ
เป็น เป็นเบาหวานตามบ้านนอกบ้านนาเฮาแฮ่งอันตรายหากินบ่มีเครื่องแท็กก็บ่มีอืม
นี่คนอยู่เมืองนอก อันนี้บ่แม่นคนอยู่เมืองลาวหรอก
มีคนอยู่เมืองนอกก็มันมีครบเบิดพ่อแม่พี่น้อง
มันให้ก็เบิ่งมันโดก็มันมันได้เดือดร้ายก็แทดเบิ่งเดือดน้อยก็แทดเบิ่งเขามีแนวแทดจะเขาก็บ่กินหลายยามมันหลายยามมันหลายยามมันเดือดจ้าก็ได้กินได้พี่น้องเดือดดุดดงขีด
สิ สิไปตึกเบ็ดก็ต้องแท็ดเบิ่งซะก่อนได้พ่อแม่พี่น้อง
เดือดดุด <laughs> เดือดดุดขีดเด้อพี่น้อง
<laughs> อืม
ต้องได้กินข้าวใส่กินอาหารใส่
ทรมานพ่อแม่พี่น้อง
แต่ว่ามันก็บ่ได้เป็นดูดอกสองเป็นสองสามอาทิตย์ก็บ่ได้เห็นเทื่อหนึ่งอันนั้น
ก็ลำบากนั่นแหละเป็นอันนี้ลำบากเลยลำบากสุดๆแต่ว่าใจสู้ คิดว่าหมู่ยังเป็นกว่าเฮาเพิ่นก็ยังสู้เฮาก็สู้คือกันว่ะ
กินขั่วผักนะพี่น้องมื้อนี้แซ่บอยู่เวิ้งน่ะบ่ได้กินขั่วไปนะกะอืม
อืม
มันต้องอ้อปะอ่อม แซ่บขอ ตัวผักบ่ให้มันจุกหลาย กินข้าวเจ้าใกล้กว่าข้าวเหนียวหน่อยหนึง กินข้าวเหนียวมันมีน้ำตาลหลายข้าวเจ้าบ่ปานใดดอก แต่ข้าวน้อยบ่เป็นแนวนั้นดอก ได้กินหน่อยก็เท่าเก่า ส่วนใดมีแต่รูดขีดนั่นเนี่ยนะ เนาะ
อืม บางคนก็ห่วย ไอ้ตัดแข้งตัดขาก็มีนะเบาหวานเนี่ย
เจ้ามันบ่เป็นตักบ่ได้ดอกเจ้า อันมันทั้งเป็นมาโลโลเดือดจางแน่แล้วก็เดือดแดวแน่เจ้ามันหลายโพด
อืมขน้อยเป็นเป็นบาดเป็นแผลดีไวเลยพ่อแม่พี่น้อง อืม ดีไว
เบาหวานนี่
บางคนบางคนเป็นบาดเป็นแผลนานดีเบาหวานบางคนอืม
ดำเนาะ โตตนก็ดำ
อืมอันนี้ขน้อยนี่เป็นบาดเป็นอย่างดีไว แต่ว่าตีนมือบ่แม่นหยังทึกนี่ดำได้พ่อแม่พี่น้อง เป็นบาดเป็นหยังแต่ว่ามันดำมันนะ กันโดนไปมันก็เสียหายไปหายไป
ใส่มันดำอ่ะ
เด้ กันในหัวนี่เลย ขึ้นไปเบิ่งหางนกมันโดดขึ้นมาถึงไม้หัก โอ้ยลงมา เลือดออก บัดมันดีแล้วก็ดำ แต่ว่าโดนไปมันก็ค่อยเศร้าไป
มันเป็นหยังดอก
อืม
เพิ่นเตือนมากกันนะว่ามันจะกินได้ล่ะ
ขอบมกขอบใจละลาย
คือมันเป็นเป็นที่มันจะบอก คือเพิ่นบินมาเพิ่นเป็นได้
อืม
เป็นแบบเพิ่นกินน้อยนึงเขาเท่ากับปั่นนะ แต่ไปเฮายังเหตุการณ์อยู่กินบ่ได้เด้อ
แต่ว่ากินได้ไปนั่นก็ดีแต่กินเป็นกำหนด
อันนี้กินมื้อหนึงสี่สี่เวลา
อืม
เฮือนนี่กินสี่มื้อหนึงสี่เวลา เช้าเช้าตื่นขึ้นมาหนึ่งข้าวสุกก็กินแหละ ปั่นหนึ่งละ ไปไปการนั่น แปดโมงบ่
เอาไหน
ตอนเช้าแปดโมงกินอีกเทื่อหนึ่งสิบเอ็ดโมงก็กินอีกเทื่อหนึ่ง มาเฮือนกินอีกเทื่อหนึ่ง สี่เทื่อ แต่บ่ได้กินได้แต่ว่ากินน้อยอยู่แต่ว่ากินได้เทื่อ
ตื่นมาตอนเช้าได้กินก่อนแล้วสี่โมงครึ่งก็ได้กินแล้วพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้กินสองคาบ เที่ยงก็กินน้อยเดียว จะมาเฮือนนี่นะกินหลาย แต่บ่ได้เป็นเบาหวาน
ยานมันโลส่วนหลายยานตัวนี้ล่ะ ถึก
อันนี้บ่ได้เป็นเบาหวานเนาะอันนี้นะ
โอ้เฮ็ดหยังบ่ได้เลยเห็นมันโลลบศูนย์นี่ตีงบ่ได้เลย มีขนมในถุงเพื่อที่จกขึ้นมากินเนี่ยปะโต บ่แม่นง่ายเด้ นี่เราคนตายเอาตายเอา
โอ้แซ่บพี่น้องขัวผักก็แซ่บแซ่บ เนาะ ถูกใจเด้อ
ของกินให้ติดถุงตลอด ขน้อยนี่มีขนมพอ
เจ้าสิคลำยายเบิ่งเรากินในที่นั้นได้คลำบ่พี่น้อง
ติดถุง
เราคลำบ่ได้ในการกินนะ แต่มันมันก็เป็นหยังดอกแล้วก็มียากินอยู่ มันก็บ่ได้เป็น
อย่าใจเลียนแบบเด้บ่ได้ <laughs> เห็นขน้อยกินเป็นเบาหวานคือกินหลายเด้อคือบ่เป็นหยัง มียากินนำอยู่พ่อแม่พี่น้อง กินครั้งแรกนี่คิดจะฆ่าตัวตายนะ
โอเค
คิดคิดผู้เดียว มันมาไปห้องหมอเออไผก็เป็นหลายคนอเมริกาก็เป็น คนลาวก็เป็นเออบ่แม่นเป็นแต่กูอ่ะ เป็นหลายคนอยู่ว่ะก็เพิ่นก็ยังสู้ มันมาเห็นชาวเดวิดข้างบ้านเฮาคือกันเนาะ
หลายหลาย
อืมเราเป็นจุดเท่า เราก็ยังยังอยู่ เออเฮาก็
แปดสิบเก้าสิบแล้ว
เฮาก็เห็นเราเป็นเราว่า กูก็เป็นก่อนมึงแต่อายุจักปีเลย
สามสิบปลาย
สามสิบปลายเราเป็น แต่จนอายุเราจนแปดสิบปลาย <laughs>
ผักอันนี้ขัวแซ่บเดี๋ยวเอามาบ่งนอกก่อน ที่พูดออกมาบ่งนอกแถวป่าบักสะดีนปงบ่งหัวมันต้นใหญ่เนาะ
อืม
ถือเขาเขาน้อยดอยเดียวนึงมากวางแพง จนแล้วด็อกเตอร์เขาก็ให้เจ้ากินข้าวเจ้าเนี่ยกินข้าวเหนียว เหนียวมันมีน้ำตาลหลาย กินข้าวเจ้านี่นะใครแน่ แต่ว่า
ฮะแต่ยาป่ะสู้ไป
ไปจนฮอดวันสุดท้าย
ไปหันไปนี่เมียบ่ได้ปะดอกไปนำกันตลอดไปใส่คือกัน
อันนี้ซ้ำด็อกเตอร์ผู้หนึ่งแหละไปนำติดตาม
เป็นอันนี้เด้อคาดหมู่คาดคู่ได้พ่อแม่พี่น้องบ่มีหมู่มีคู่
อืม
กินเหล้ากินยาบ่ได้ เพราะว่าเขากินน้ำหมู่บ่ได้เด้จะไปเล่นน้ำหมู่ก็นั่งเบิ่งหมู่อยู่กินเฮาก็มันก็บ่คักเลยเข้าสังคมบ่ได้
บางคน บางคนก็จะเป็นเขาเจ้าก็กิน
อืม
แต่เฮาบัดบ่ได้กินมาแต่เฮิงแล้วมันก็บ่กล้ากิน
อืม กินที่หนึ่งเด้นะแก้วเย็นให้กินตอนไปเฮือนนั่นในป้าอินน่ะเหล้าอันเหล้าบางไม้น่ะกินแล้วหัวใจสั่นเลยพ่อแม่พี่น้องเออเออบ่แม่นหัวใจสั่นหัวใจมันจะเต้นเร็วโอ้เศร้าจอกน้อยหนึ่งเราเย็นให้กิน
จันบ่ บ่กินนะ
อืม
เพราะมันเป็นอันอันนั้นหนึ่งมากเขาเขาบ่ให้เบิ่งของของที่แห้งๆตุ่มต่ำตุ่มต่ำอันนั้นบ่ให้เบิ่งบ่ได้อันนั้นนี่บ่ได้เป็นหยังกินหยังก็ได้กินแน่บ่ได้แต่แต่ได้บ่กินแน่บ่มักคันแน่มักก็กิน
อืม โอ้ยจนบ่มีเมียตายพ่อแม่พี่น้องบุญแต่มีเมียมีลูกมีเมียเบิ่ง
ไอ้บ่เข้าตุ ไอ้บ่เข้า
บอกพอละ
อ่ะนับไกลๆมันตีเข้าก็ได้มันหนักหน่อย
ขอขอบมกขอบใจลูกเมียที่เทคแคร์ดี ดีใจ
บ่ได้เบิ่งสิแต่คนเพิ่นเป็นเพิ่นตายกับผัวเมียที่เพิ่นเป็นคือตึก
อืม บางคนก็ทิ่มกันนะก็เห็นหลายคนอยู่นะ
บ่ความมีความสามารถไปถิ่มน่ะตายจากกันหมดละไปถิ่มก็คือตาย
อืม อืม
จำกันเขาขาเขาแต่ว่านั่นน่ะ
อืม
จังเรานี่อยากแห้งเวลาเราหายเราใจเราเต้นเร็วหายเป้งเป้งเป้งได้เราบ่ได้ระงับบ่ได้
แต่ว่าเฮ็ดหยังก็เร็วได้พ่อแม่พี่น้องจักมันเป็นอะไรบัดเวลาเฮาจะหายน่ะ
แต่ข้อยแต่ข้อยบ่สนข้อยก็เฉยๆ
อืมแต่แต่ว่าเมียก็บ่ซ่าดอกอืมก็บ่ได้ใส่มกใส่ใจดอกเศร้าหายแล้วก็บ่ดีนำกันบ่ได้เครียดกันนะ
ข้อยบ่ปากบ่ติง
แต่เฮากินยานะมันเป็นน้ำยาบ่หรือจังได
บ่แม่น
มันเป็น
เลือดเจ้านี่
เป็นยาบ้าบ่
ยามันก็เป็นยาบ้าระงับประสาทเจ้านี่ว่าหยังก็ยาเบาหวานก็ยาประสาทนั่นน่ะที่ว่ายาอิหยังเขายังบอกว่าบ่ให้ถิ่มทุกที่ยังคนเอาไปสูบเข้าใจบ่ล่ะด็อกเตอร์ว่าคันตัวใดบ่กินน่ะให้ถอกใส่น้ำละลายถิ่มคันว่ากินบ่เบิดนั่นน่ะมันเป็นยาบ้าคันเขาเอาไปสูบมันไปหยังก็เป็นยาบ้าอันนั้นนี่ก็ได้ให้ระวัง
อืม อืม
แต่ยามันดึกกระหมดกระเทใส่น้ำแต่ลายลงน้ำโดด ใจหูน้ำ
ตัวใดล่ะสิบห้ามั้ง
อืม
ไปเอาไปบัดนี้
อืม
พอมัน ลงยาว
กินข้าวกับอิ่มนะพี่น้องแซ่บหัวพักเป็นนี่ขน้อยมาก มากบ่
อืม
กินข้าวบ่แซ่บหลายวันนะเขาก็กินนั่นนี่แหละ เมื่อวานนี้ก็กินลาบปลาเบิ่งอยู่ว่าพี่น้อง ลาบปลาบูไนอีหยัง ปลา
บัวลาย
ปลาโบไลเมื่อวานนี่ก็แซ่บแต่กินเขาอันนั้นนะพี่ดอกเพิ่นเวียนเขามาว่ากินเขาลายเขาลายมันตัวนั้นน่ะ มันแซ่บ
ว่า ดนๆแหละพ่อแม่พี่น้องบ่ได้กินลาบปลาลาบแหลวนะ
หลายปีแล้ว
ลาบปลาบัวลาย
หลายปี
โอ้ยแซ่บ
ผักกระบือกินกับอีก ผักกาดกับผักกาดทื่นผักกาดซี่ผัก อันนั้น ปลาประกอบ
จะอยู่ไกลแล้วมากินนำกันเนาะ
ผักขาวทอง
อืม
ปลาตัวแซ่บพี่น้องเมื่อวานนี่ก็ลาบปลากินไปตึกปลามาเด้
ปลาก็ได้ถึงมือปลาไปวันนี้ได้ห้าตัวปรากฏ
บ่ได้หลายเมื่อวานนี้ คนหลาย คือได้คนหลายก็บ่ได้น้อย กินเบิดนี้เด้อ แบ่งในหมอนปลาไว้กินมื้อเช้า
ไปไปออฟซะ นอกจอ
เออโอเค พี่น้อง อยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุทุกคนนะพี่น้องเนาะ ขอบอกขอบใจเด้อพี่น้องเอ้ยที่เป็นห่วงมากินได้ก็กินได้อยู่ แต่ว่ากินน่ะก็กินได้แต่อยู่เฮือนดอกไปการก็บ่ได้กินได้ดอก ใช้ข้าวปั่นนั้นมาให้เพิ่นเบิ่งเด้อนั่นมาเบิ่งเด้อน่ะข้าวไปการเด้อตัวเจ้ากินเครื่องนึงน่ะ
เด้
เด้
เรือตัวนี้
ปั่นหนึ่งนี่ยังเดือเท่านี้แล้วกินอยู่การก็บ่ได้กินหลายหรอก แต่ว่ามาเฮือนนี่กินหลายหน่อยนึง
มาเรียนกินหลายน้อยนึงพ่อแม่พี่น้องเลย
อันนั้นนะขอบอกขอบใจที่เป็นห่วงด้วยพี่น้องเด้อ อยู่ทางใดบอกอันมีนมาอีกเด้อพี่น้องว่าตีเตือนมาได้เป็นแบบใดแบบใด ว่ากินหน่อยกินหลายดิเนี่ยก็กินได้อยู่ก็กินอยู่เพื่อนเนี่ยกินหลาย
กินไปการนี่บ่ได้กินหลาย
น้อยนึงปั่นหนึ่งกินจะสองสามคาบ
อืม
กินพออยู่ได้
ปันหนึ่งกับ
โอเค
ซ้ำแข็งครึ่งหนึ่งพ่อแม่พี่น้องหักครึ่ง
บ่ให้เรากินหลายไปไกล
หาขอบมุกขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามที่เป็นห่วงเป็นใย
ที่เป็น
ให้อยู่ดีไม่แห้งความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีให้หายพยาธิโรคาเด้อเอาบ๊ายบาย